ปล่อยให้เขาหลอกมาตั้งนานผมเข้าใจผิดไปตั้งพักเติบเติบนี่ออกทางไหนนี่เข้ามาไทยก็ไม่รู้ ออกทางรูไหนเนี่ยอ๋อพระดี เฮ้ยวันนี้ละโต คือวันนี้ครูไปนั่งบ้านเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนครูเพิ่งหลอกมาจากปากเอ่อต่างประเทศเลยโตแล้วทีนี้มันมาบอกครู มันเป็นความลับที่พวกเราโดนหลอกกันมาตั้งหลายปี จริงอะแน่ เธอรู้ไหมเรื่องอะไร เรื่องแมสนี่เธอแมสไอ้ที่ปิดหมูกันเธอ ทีแรกก็บอกใช่ไหมเขารณรงค์ให้ใจเบสให้ไปซื้อเบสโบเราก็หลงเชื่อเลยโตไปซื้อทุกวันเห็นไหมหมูยุงเปนี่ทำนี้โต อืมอยู่ไหนดีตรงนี้ดีฟ่า คือปันนี้โต คือแม่แต่จริงๆอะ ไม่ได้ใจกับโควิดนะเธอ จริงไม่เกี่ยวกันเลยนี่เพื่อนครูอยู่ต่างประเทศมันบอกเลยนะตอนนี้ทั่วโลกประกาศแล้ว ว่าแม่อะมันไม่ได้เกี่ยวกับโควิด แม่แต่ลูกจำไว้นะ มันไม่เกี่ยวกับโควิด มันเกี่ยวกับรูหู ครูเพิ่งรู้นี่เพื่อนบอก เธอจำไว้เลย